ใจฟังนะครับผู้ปกครอง ผมประกาศเลขไหน
ยี่สิบได้ไหม
ให้พาน้องๆขึ้นมาบนเวทีนี้เลยนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหนึ่งในสามได้ไหม
หมายเลขแรก หมายเลข หนึ่งครับ
ไปเลยลูกไปเลยลูก
มาบนเวทีนี้เลยครับ ขึ้นมาเลย หมายเลขต่อไป หมายเลขเจ็ดครับ
ยอด เข้ายี่สิบคนก็ดีใจแล้ว
หมายเลขเจ็ดครับมาเลยครับหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดมาไหม หมายเลขต่อไป หมายเลข สิบครับ
ก็คือสองสามสี่โอเค
ขึ้นมาเลยค่ะ เยี่ยมยืนต่อเลย
ลืมบอกมันให้พูด
หมายเลขต่อไป
นะให้ตอบดัง
ลุ้นไว้นะครับผู้ปกครองครับลุ้นไว้นะครับ
จะมองหน้ากูทำไม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดครับ เบอร์ต่อไปหมายเลข สิบสามครับ ขึ้นมาต่อเลยนะคะ
เอาหยกมานี่ดิมองหยกมานี่ ๆนาย
หมายเลขต่อไป